เฮ้ยหลังนี้ดึง
เฮ้ยเดี๋ยวหลังนี้มันยังไงเลย
โอ้ปลาไหลตัวเบลอเลย โอ้ปลาไหลใหญ่ โอ้นี่ปลาไหลครับ มันนี่ติดปลาไหลครับ เดี๋ยวพอชูใหม่ดิ เนาะโอ้โหตัวเบลอเลยโอ้โห
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
เหมือนมีอะไรดิ้น ปลาขึ้นเมื่อกี้นะ <laughs> น้ำมันลงนี่หว่าพอ
ลงนะ น้ำลง
ดึงมันนะ
ไม่รู้
ชุดรอวันนี้ ชุดรอชุดรอ ชุดรอ ชุดรอเอ้ยเอ้ยชุดรอ สรุปดึงไม่ดึงพ่อ
ไม่รู้
ดึงไง
ไม่เกี่ยว
โอ้ บุญหลังต่อไปครับ น้ำลงเยอะเลย โอ้โหพอแห้งแก๊กเลยน้ำ <laughs> ดู น้ำแห้งเห็นเหยื่อเลย โอ้แล้วตุ่มผมตามจะเข้าให้เลยนะ
แห้งเลยไง
เออ โอ้ว่าแล้วน้ำต้องรอให้น้ำมาถึงนี้ก่อน โอ้นี่ก็แห้งเพราะ
แห้งหมดแล้ว
มีรอยดึงอีกอะ ไม่ติดอยู่เลยเนี่ย โอ้ติดปลาช่อนพ่อตัวนึงพ่อ เนี่ย โอ้ตัวดีด้วยพ่อ นู่นปลาช่อนครับ ได้ปลาช่อนแล้วตัวนึง น้ำแห้ง <laughs> ปลาช่อน เป็นตัวเลยโอ้ถ้าน้ำขึ้นมาปลาก็เริ่มกำลังขึ้นเลยเนาะน้ำมันดันลงไว้ก่อน เธอทางนี้ไม่โอ้ไม่ลง ติดมาละ อึ๊บ เหยิงอยู่ พอนี้ได้ลังเลย เอาวางไว้ดีนะ โอ้ตรงนี้ก็ดึงวะ ติดปะ ตอนนี้ดึง ไปไหนเนี่ย
กินไม่ทันด้วย
โอ้โห
ปลาใหญ่
โอ้ ขึ้นใกล้ๆนี่เลยเนี่ย อยู่ไม่อยู่นะ ไหนละเบ็ด เชือกมานี้ อู้ยาวเท่าละ อุ้ยติดไว้ปลาอะไรวะปลาบู ดึง นี่ปลาบู เต็มซองแล้ว โอ้ได้ปลาป่นแล้วครับเช้านี้ ใส่ไม่กี่ลังครับลองดูเฉยครับ เห็นว่าน้ำมันจะขึ้นดันลง ดึงสักไกลเลย เหยื่อหมูครับเหยื่อหมู ปลาบูปลาบู เมื่อกี้สงสัยมันจะเป็นเทโพขึ้นครับตรงนี้ครับ ตีน้ำตุ้มเลย ไปดูหลังต่อไปกัน ผมใส่ ตะกร้าปลากดนะครับสั่งมา ว่าได้6อันแต่สั่งมาจริงได้ลังเดียวนะครับอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวให้ไปดูกัน พยายามนี้ครับ เอาในพานลืมซุ่มซะแล้ว <laughs> หลังนี้ไม่ดึง โอ้น้ำแห้ง ดึงอีก ดึงไปไหนเนี่ย โอ้ไม่ติดนู่นเห็นละ หลุด ลากลงไปตามน้ำ โอ้แห้งแก๊กเลยหลังนี้ เหยื่อหมด น้ำลง แห้งแก๊กหมดเลย เหยื่อยังอยู่นี่เลย เฮ้ยหลังนี้ดึง โอ้ปลาไหลตัวเบลอเลย โอ้ปลาไหลใหญ่ โอ้นี่ปลาไหลครับ มันติดปลาไหลครับ พ่อปลาไหลใหญ่พ่อ โอ้คุ้มคุ้มคุ้ม นู่นดูตัวเบลอเลย
โอ้โหน้ำมันแห้งหมดเลยกว่า
ใช่ นู่นก็ปลาบูติดพ่อตรงนู้นนะ พ่อจับตัวมันกันนู่นนอนอยู่เนี่ย น้ำแห้งหมดเลย
เนี่ย
น้ำไม่แห้งน้ำมันเลยบอกแล้วบ่อนี้ต้องมีปลาไหลวะ
ตายแล้ว
ตายยังพ่อ
เรียบร้อย
แต่มันติดแต่งคืนเราไม่ได้มาดูกันเนาะ
ยังว่าเห็นว่ามันดูแต่เมื่อคืนโอ้ถ้าน้ำขึ้น
ง่วงกันที่เมื่อคืนนะ ตัวดีด้วยนี่ โอ้ยน้ำลง
น้ำขึ้นดีจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวน้ำขึ้นเดี๋ยวได้ พอเราใส่แม่น้ำได้เลยคราวนี้ตอนเย็นนะ โอ้ คุ้มคุ้มคุ้ม แต้มสามแล้วครับปลาไหล ลืมซุ่มอีกเหรอพ่อ หมดอยู่วะ ตรงไหนตรงเนี้ยหนึ่งหลังหนึ่ง นู่นก็แห้ง แห้งแก๊กมันเหยื่อหมดอันนั้นดึงไปนู่นเลยนะ หลุด ตรงนี้เหมือนพ่อใส่หลังหนึ่งไม่ใช่เลย ได้แกงแล้วพอแกงแล้ว เดี๋ยวพ่อชูใหม่ดิ เนาะโอ้โหตัวเบลอเลย คุ้มเลย ดังนี้ติดปลาบู่พ่อ ไม่ได้ไปดูตุ้มเลย โอ้นี่ไง โอ้นี่ก็แห้ง หมายหม้อด้วยตรงเนี้ย มีไหมจ๊ะ โอ้ต้องใส่ในเผื่อไว้เลยอะโอ้นี่ก็แห้ง นี่มีดึงครับดึงไปไหนวะเนี่ย ปลาไหลหรอมั้ง ปึ๊บปึ๊บเช็คอยู่ไหน จะเอ ดึงมานี่ ดึงไปหาน้ำนู่นเนี่ย โอ้ยหลุดห่าเอ้ย รอยปลาไหลครับนี่เขาย้อนออก โอ้เสียดายไม่ได้ยำกลางคืน น่าจะหมดแล้วมั้งเบ็ด มีพ่อ เดี๋ยวมาช่วยเก็บแป๊บนึง ดูตุ้มกัน ดูตุ้มปลาแล้วครับ ตุ้มปลาขยงตะกร้าปลาขยง น้ำน่าจะแห้งไปละ <laughs> ปลาทันเข้าหรือเปล่าไม่รู้ นั่นไง น้ำแห้งจริงด้วย โอ้ไม่แห้งครับ เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเข้าเลย อันนี้ตัวรัดทำไมหลุดได้ไงนี่ตัวรัดไปนี่ ไม่มานครับ ได้แต่ปลาเบ็ด ครับสรุปผลงานเราวันนี้นะครับก็ได้มา3แต้มครับ ครับปลาบู ก็ปลาไหล นี่ช่อนอยู่นี่ นี่ได้ป่นนะครับปลาบูกับปลาช่อน นี่ได้แกงนะครับปลาไหล ใส่ใหญ่ๆเลย นี่ผลงานปลาใหญ่เสียงนะครับ อันนี้ ตัวรัดไม่รู้ขาดไปยังไงครับตรงนี้ครับนี่ สองอันเนี้ยงงเลย เดี๋ยวให้น้ำขึ้นเดี๋ยวเรามาใส่ใหม่นะครับ ให้น้ำลง
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า